โอเค อ่ะ นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนในการฟาร์มนะครับ แบบขี้เกียจนะครับ เพราะว่าจริงๆมันไม่ขี้เกียจหรอก คือตอนนี้มันแบบมันมีเลเวลสัตว์เลี้ยงที่ต้องเก็บเยอะใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปตอนก่อนว่าตัวของ ตัวของไอตัว stat ของสัตว์เลี้ยงอะคือแม่งมีผลมากๆเลยนะครับ โคตรมีผลมาก มีผลกันกว่าโนวาอีกอะในงบที่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเราต้องมานั่งใกล้ไล่เก็บสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งอย่างตัวตำนานเนี่ย อ่า ผมครบแล้วนะครับ แต่ว่า rare เนี่ยแม่งมี จริงๆมันไม่ต้องเก็บครบใช่ไหมมันก็จะเก็บเฉพาะแบบ มันก็จะตกประมาณน่าจะประมาณสิบกว่าตัวมั้ง แต่มันก็เยอะอยู่ใช่ไหมฮะ ก็จะมาสอนว่าเราจะเก็บยังไงนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ใช่คนตีตีแคมเปญนะครับ เพราะว่าตีแคมเปญมันไม่ได้ Nova Stone นะครับ เพราะว่า Nova Stone ก็ต้องมาอัพ สหายใช่ไหมฮะ ให้เรามาที่ด่านนี้นะครับ นี่เอาแบบง่ายนะครับ อ่า เราก็เปิด hot time ไปก็ว่านไปของเรานะครับ ว่านไป ให้มาที่ด่านแปดนะครับ map แปด แล้วก็ไปพิชิตชัยนะฮะ นะครับ แล้วให้คุณเลือกอี Goblin Assassin ตัวนี้นะครับ เพราะว่า Goblin Assassin ตัวนี้นะครับ แจกเศษสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อ่า ก็ได้โนวาตามปกตินะครับ ซึ่งถ้าตีแบบนรกไม่ไหวก็ให้ไปตีแบบ อ่า แบบ ยากก็ได้นะครับ ก็ยังได้โนวาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคือพอมันต้องฟาร์มเยอะๆปุ๊บอะครับ อย่างผมมาเล่นสอง ไอ ดี ใช่ไหมฮะ มันก็เลย ไม่ไหวอะมันจะนั่งกดอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องทำอย่างอื่น <laughs> ทำมาหากินอย่างอื่นใช่ไหมอีควินัทก็ต้องเล่นอะไรเงี้ย คือมันไม่ไหวอะครับผม ประมาณนั้น ก็เลย อ่ะ แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาใส่นะครับ อ่ะ ก็ผมจะใส่ประมาณนี้ ก็คือแต่ของมันอาจจะ เอ็น หก เยอะไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ใส่เบากว่านี้ได้นะครับผม ให้เน้น critical นะครับ กับใช้จักร เพราะว่าจักรเนี่ยมันตีกว้าง ถ้าคุณใช้สกาย มันก็ต้องเดินแบบ <laughs> เดิน เดินไปตี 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 มันเสียเวลา มันไม่โดนนะฮะ แต่ใช้จักรเนี่ยมันจะทำให้มันติด คือด้วยความที่จักรเนี่ยมันตีกว้าง สอง เวลามันติดเลือดปุ๊บ พอติดเลือดปุ๊บ แล้วตีด้วยเลือด ก็คือจักรตีธรรมดามันจะเป็นติดเลือดใช่ไหมครับ มันจะทำให้มันตีแรงขึ้น แล้วก็เอาสหายเลือดสองตัวมาช่วย โลวินเนี่ยตีธรรมดาไม่ได้ติดเลือด อ้าวลืมเปิดอันนี้วะ ดีโรบินตีธรรมดาไม่ได้ติดเลือดนะครับ แต่ว่าลาเวนตีแล้วติดนะครับ แต่ว่าโรบินก็จะมี skill อื่นที่ทำให้ติดเลือด ดังนั้นมันก็จะถล่มเลือดเข้าไป ส่วนอันอื่นเนี่ย ผมเน้นเน้น critical เป็นหลักนะครับ เน้น critical เป็นหลัก เพราะว่าตีธรรมดาเนี่ยก็แรงสุดก็ต้อง critical อะเนาะ แล้วสัตว์เลี้ยงก็ใส่ไปตัวที่เราจะเก็บเลเวล ส่วนมือนี้นะครับ ก็เป็นมือที่ผมแนะนำให้อัพนะครับ เพราะใช้ได้หลายโหมดมากๆ เชื่อผมว่าดี มือนี้ดีนะครับ ถ้าอัพเป็นหกได้อัพไปเลยนะครับ แล้วอันเนี้ยผมใส่เพกาซัสเพราะว่ามันเพิ่ม damage critical ถ้าไม่มีอันนี้ ให้ใส่อันนี้แทน สี่สิบหกจุดเก้า ไม่ขี้เหร่ครับ ให้ใส่อันนี้แทนนะครับ แต่ถ้ามีก็ใส่เพกาซัสอันนี้เป็นเจนเหมือนกันแหละ นะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็ทำแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ปล่อย auto เลยครับ <laughs> เป็นการฟาร์มที่ที่แบบประหยัดเวลามากนะทำอะไรไปก็กดแล้วก็กดครับมันจะช้ากว่าอยู่แล้วนะครับแต่อย่างน้อยมันทำให้เราอะคือได้ทำอย่างอื่นด้วยนะครับแล้วก็ฟาร์มสัตว์เลี้ยงสำเร็จไม่งั้นมันเหนื่อยฮะมันอีกตั้งหลายตัวเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ยก็ตีกับมันไปฮะ ไม่ต้องไปสนใจครับตีไปแรกๆมันอาจจะ เห็นไหมใช้จักรมันง่ายเพราะว่าอ่ะพอติด parry ปุ๊บนี่แม่งปุ๊บติดแดงแล้วพอติดแดงปุ๊บแป๊บเดียวแล้วครับ แล้ว skill ของไอตัวไอตัวสหายเราก็จะค่อยๆมาแล้ว นะครับถ้ามันปล่อย Cloud Storm อ่ะพายุอีกา คือที่ต้องที่ตีตัวนี้ครับจริงๆตีไอตัวที่มันเป็นตัวผีเนี่ยนะครับ อ่าแต่ผมมองว่า แต่แต่ผมมองว่าไอเนี่ยมันตีง่ายกว่าเห็นปะ พอแม่งเกาะแตะพอติดเลือดปุ๊บแม่งโดนลดรัวๆเลยถ้ายิ่งติด critical อะครับ ประมาณแล้วมันก็จะแล้วแต่สี่สิบนาทีบ้างหกสิบนาทีบ้างอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็สบายๆอะ เห็นไหม ติด parry ตายแล้ว เรียบร้อยครับห้าสิบวิ ไม่แย่นะครับ สำหรับการ auto bot อะไรเงี้ยฮะนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาจาก จริงๆมีหลาย choice นะครับมี choice ไฟด้วยแต่ว่าไฟจะต้องไปตีไอตัวพ่อมดอะแต่ผมว่ามัน ไม่ลำบากอีตัวนี้น่าสนใจคือน่าจะเป็นตัวนี้แต่ว่ามันไม่มีสัตว์เลี้ยงไง อ๋อมีนี่ว่ะอ่ะอ่ะงั้นลองตีลองตี ลองตีดู แต่ไอไอสองตัวนี้มันก็จะชอบวิ่งหนีครับมันจะชอบหมุนๆเลยของมันนะก็ตามปกติครับ แต่แนะนำก็คือตีแบบนี้มันจะได้โนวาเพราะว่าถ้าตีแคมเปญมันตี auto ได้แล้วเนาะ ได้ตังค์เยอะจริงครับแต่ว่ามันไม่ได้โนวา ก็ตีง่ายอยู่นะเนี่ย เนี่ยพอติดพอถ้ามันติดแดงอะครับมันจะเริ่มแบบ นี่แม่งล้างสถานะอีกแล้วไอเวนสองตัวนี้มันชอบล้างสถานะครับ มันมีตึงเนี่ยเออผมรู้แล้วทำไมผมไม่ตีมันมีตึงนี่เอง หรือถ้าคุณว่างๆครับคุณก็คุณก็ <laughs> คุณก็ทำแบบเนี้ย <laughs> ก็มากดสักทีหนึ่งเอาเพกาซัสถีบอะครับผมเพกาซัสเป็นอาวุธที่ดีมากนะครับผมแนะนำว่าเพกาซัสเนี่ยยังไงก็ต้องมีต่อให้ไม่มีเจนก็ไปเอาตัวสีดำมาเพกาซัสสีดำอะที่มันเป็น damage คีครับดีครับ ดี อีกด่านหนึ่ง ก็พอได้อะครับแต่ว่ามันต้องต้องใช้เซตไฟอะเดี๋ยวผมลองดูนะ เซตไฟอะครับแล้วก็ใส่เป็นไอเนี่ย Flame Lord อะครับ ถ้าไฟจริงๆแล้วผมแนะนำเป็นคาเลนดีกว่านะ เพราะตีธรรมดามันจะไฟเยอะกว่าครับเยอะกว่าลีดี้เทล่าอะไรเงี้ยแล้วก็หาไอตัว ที่เราจะอัพอะเนาะแล้วก็ตีไป สัตว์เลี้ยงพยายามเก็บให้ครบนะครับ เยอะมากโบนัส damage เยอะมากโคตรเยอะทั้งลด damage ทั้งบ้าเขาแตกเต็มไปหมดนะครับคือตัวนี้มันแพ้ไฟเนาะตอนตอนแรกมันโหดกว่านี้เยอะนะครับแต่พอปรับ patch แล้วมันก็กากขึ้นเยอะซึ่งดีมากครับคือมึงเก่งเกินอะ เห็นไหมมันก็จะลดแล้วอะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันซึ่งอันนี้เหมือนจะได้เหมือนเหมือนได้นั่นเหมือนกันนะ เออนี่ก็เร็วอยู่นะ ทำไปเล่นไป ได้อยู่ คีย์คืออาวุธอะครับ มันต้องเป็นอาวุธที่ที่มันมีสถานะครับ เพราะว่าเวลามันติดสถานะติดไฟติดเลือดครับ เวลาตีซ้ำมันจะแรง เออ แต่แม่งเจออุปสรรคแบบนี้แหละ จริงๆเห็นไหมว่ามันตายง่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เดฟมันน้อย แต่ว่าอีทหารผีมันนั่นแหละ แต่ว่าไปก็เร็วนะ สี่สิบหก สี่สิบแปดวิก็เร็วอยู่ เร็วอยู่ ลองดูแล้วกันนะครับ ใครมีดาบไฟ ใครมีจักรก็เลือกเอานะครับ ตามที่ท่านต้องการ นะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิลด์แอดเวนนะครับ รับคนนะครับ หลังจากลีลามานานนะครับ ก็รับคนเพิ่มนะครับ ใครสนใจสมัครก็เชิญนะครับผม เน้นลงวอนะฮะ ก็ของก็ประมาณหนึ่งอ่ะ ก็ประมาณหนึ่งอ่ะ แต่ก็นั่นแหละ เน้นคนที่ขยันลงวอนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ